อ่านคอมเมนต์ไปเยี่ยมแฟนที่เมืองนอกตอนหน้าหนาวเตรียมตัวกันยังไงบ้าง อันนี้ก็คือเป็นการอ่านคอมเมนต์ในกลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไปเยี่ยมแฟนที่เมืองนอกเป็นประจำ แล้วก็ต้องยอมรับว่าพวกเรา GoNoGuide เนี่ยออฟกับจีเนี่ยไม่ชอบหน้าหนาว วงเล็บจริงๆอาจจะเป็นจี <laughs> แต่ส่วนตัวออฟยังไม่เคยไปเลยที่ตอนหน้าหนาวหนาวฮาลือโหดจริงๆเลยสักครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ จริงๆอยากลองอยู่เหมือนกันแหละ แต่ว่าติดอยู่ที่อีกคนนึงเขาแพ้ความหนาวอะไรอย่างงี้นะ แต่มาดูว่าเพื่อนๆกลุ่มนี้เนี่ยที่เขาไปได้ในทุกเวลาทุกสภาพอากาศเนี่ยนะ คือเขาเขาเรียกอะไรนะถึกทนกันมากเลยเนี่ยนะ แล้วหน้าหนาวเนี่ยเขาเตรียมตัวกันยังไงบ้างนะครับ ก็คือเป็นความคิดเห็นของแต่ละคน ว่าแนวทางของเขาเป็นยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เราขอปิดชื่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเป็นส่วนตัว เริ่มเลยนะครับ เป็นโพสต์ที่มีเพื่อนๆคนหนึ่งมาตั้งเอาไว้ เพื่อนๆที่บินไปทรมานสังขารที่เมืองนอกในหน้าหนาวเหมือนเรา เตรียมตัวกันยังไงบ้าง ไปซื้อเสื้อหนาวกันที่ไหน เสื้อหนาวเรามีแต่มันแมนมากเลย เป็นไงมา มันแมนมากเลย ปกติใส่ไปปีนเขา แต่ช่วงอยู่กับแฟนอยากสวย อยากจะ fashion week winter collection บ้าง อ๋อ อันนี้คือเขาก็อินเทรนด์กันอยู่เหมือนกันนะ กลุ่มนี้นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มแฟนฝรั่ง ก็ไม่ได้บอกว่ามีแต่ฝรั่งนะ แต่หมายถึงว่าถ้าไปช่วงหนาวเนี่ยก็แน่นอนก็ต้องหาเสื้อหนาวใส่อยู่แล้วใช่ไหม อยากซื้อเสื้อมือสองราคาถูก แต่อยากได้ของดี วงเล็บเรื่องมากอีก เขาพูดนะ เขาพูดไม่ใช่พูดนะ แนะนำกันได้นะคะ อ่า ก็มีคนมาตอบกันเยอะเลยนะครับ กลุ่มนี้นี่ดีมากๆ ไม่ว่าใครจะมาถามอะไรเนี่ย ก็จะมีคนมาช่วยกันตอบนะ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการก็คือช่วยเหลือกัน เอ่อ ทั้งเรื่องกำลังใจ เรื่องวีซ่า คือเราไม่ได้ตั้งมาเพราะแต่เรื่องวีซ่าอย่างเดียว เรื่องอื่นได้ทุกเรื่องเลยนะครับ ใครอยากจะตั้งถามอะไรเนี่ย ก็ถามนะครับ ถ้าเกิดเขารู้เขาก็คงจะมีคนมาช่วยกันตอบ <laughs> แล้วก็นับวันก็จะยิ่งรู้เรื่องกันมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็จะยิ่งดีเลย เป็นที่พึ่งกันได้ครับ ก็มีคนมาตอบนะ ลองหาใน ไอ จี พิมพ์ว่าเสื้อหนาวมือสองราคาถูกและคุณภาพดีค่ะ แต่ต้องเลือกหน่อยนึง ต้องอาศัยความเร็วนะคะ ตัวสวยๆไปไวมาก อันนี้คือซื้อในประเทศใช่ไหม หาซื้อตามเพจมือหนึ่งมือสองมีเยอะแยะค่ะ ถูกใจบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง แต่ไปซื้อบ้านเขาก็สวยๆนะ ก็แล้วแต่นะครับ จะซื้อในไทยหรือซื้อต่างประเทศ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยเขาเป็น เป็นแหล่งของเขาเองอยู่แล้วป่ะ ฉะนั้นซื้อในต่างประเทศเนี่ยก็ไม่น่าจะแพงอย่างที่คิดนะ เพราะเขาผลิตออกมาเยอะมาก อ่า เพิ่งพูดไปมีพอดี ไปซื้อที่ต่างประเทศก็ได้นะคะ ถูกๆดีๆมีเยอะค่ะ ไม่ต้องแบกให้หนักด้วย แล้วขากลับก็ทิ้งไว้ที่บ้านแฟนนี่ค่ะ โอ้ สะดวกจริงเลยนะ มีที่ให้ฝากด้วย ไม่เหมือนกลุ่มท่องเที่ยวอย่าง GoNoGuide ต้องแบกเสื้อหนาวกันตลอดไม่มีที่ให้ฝากเลย ก็มีคนมาตอบ ห้าห้าห้า เราก็เหมือนกัน ขากลับทิ้งไว้ที่นั่น เออ ดีเนาะ พอตอนเขามารับใช่ไหม ก็ให้เขาเอามาด้วย ดีว่ะ ขากลับทิ้งไว้ที่นั่นไม่ได้แบกมาเพราะมันไม่ได้ใช้อ่ะทิ้งร่องรอยไว้ที่บ้านเขาสักนิดแอบร้ายเบาๆก็ตอบอีกเราไม่อยากเสียเวลาไปเที่ยวกับการช้อปปิ้งเลยค่ะไม่ใช่สายช้อปปิ้งตั้งใจทิ้งของไว้ที่นู่นหมดกระเป๋านั่นแหละค่ะเอากลับมาเฉพาะของฝากห้าห้าห้าโอ้ยเหมือนเหมือนเราเลยเราก็ก่อนกลับเราก็ช็อปของฝากวงเล็บฝากตัวเองส่วนใหญ่เป็นของกินนะนะ บ้านเรามีร้านเสื้อผ้าขีดค่ะขีดละสามห้าเสื้อโค้ทตัวหนึ่งสามร้อยถึงสี่ร้อยบาทแต่ต้องไปคัดดูถ้าเจอจังหวะลงของก็มีให้เลือกเยอะพอดีเราอ้วนกว่าจะได้ไซส์ที่ใส่สวยก็ต้องไปดูหลายๆหน อาศัยค่อยๆซื้อเก็บค่ะไปซื้อข้างหน้าค่ะถูกและคุณภาพดีไม่ต้องแบกให้หนัก เราเคยซื้อจากไทยไปไปที่นั่นกันหนาวไม่ค่อยดีเลยบ้านเขาผลิตมาเพื่ออากาศหนาวเย็นคุณภาพเลยเหมาะค่ะ ขากลับทิ้งไว้ที่นั่นสบายไปอีกแบบค่ะอันนี้ก็มุกทิ้งเสื้อหนาวไว้ที่บ้านแฟนเหมือนกัน เราเคยเดินสำรวจของแบรนด์ราคามันไม่ถูกกว่าไทยเลยนะคะ แต่ไม่รู้เขามีมือสองหรือเปล่าน่าคิดอืมก็เป็นไปได้ว่าอาจจะไม่ได้ถูกกว่า แต่ก็ไอเรื่องความที่ว่าเหมาะกับอากาศหนาวมากกว่าซื้อที่ไทยเนี่ยก็เป็นไปได้อยู่นะก็มีคนตอบอีกว่าราคาไม่หนีกันมากแต่ดีตรงไม่ต้องแบกค่า ก็มีคนมา confirm อีกซื้อที่เมืองนอกก็ไม่แพงค่ะ อืม เราซื้อที่เยอรมันขี้เกียจเสียพื้นที่กระเป๋าใส่อาหารเออก็จริงนะ เพราะว่าน้ำหนักกระเป๋ามันก็จำกัดแล้วแต่แต่ละสายการบินใช่ไหมแต่ที่แน่ๆคือพื้นที่อ่ะต่อให้มันไม่หนักเนี่ยแต่ก็เสียพื้นที่ไปเยอะยกเว้นแต่ว่าก่อนขึ้นเครื่องบินก็เอามาใส่ให้หมดทั้งตัวเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ซึ่งก็วุ่นวายนิดนึง ราคาก็ไม่แพ้บ้านเราแต่คุณภาพดีกว่านะและเหมาะกับอากาศบ้านเขา เออก็ลองคิดดูนะถ้าร้านที่ขายในไทยเนี่ยเขาเคลมว่านำเข้ามาจากต่างประเทศใช่ไหมก็ต้องมีค่านำเข้าถูกไหมยกเว้นแต่ว่ามันจะเป็นมือสองก็มีค่าขนส่งค่าอะไรอีกใช่ไหมก็ต้องรอมือสองที่คนเขาใช้กันแล้วใช่ไหม ถ้าไปดูเมืองใหญ่ดูใน เออเขาก็บอกยี่ห้อมาเนาะ Mango Bershka Stradivarius คืออะไร Zara อ่าก็ไม่แพงนะเดี๋ยวนี้ Uniqlo โค้ทสวยๆไม่แพงก็มีเพิ่งได้มาเซตหนึ่งร้านมือสองที่นี่ก็มีต้องลอง search ดู เราซื้อ Zara เอช แอนด์ เอ็ม Topshop Uniqlo ออนไลน์ค่ะซื้อแล้วให้ไปส่งที่บ้านแฟนเลย อ๋อเออก็เป็นไอเดียดีนะเป็น rate ราคาที่นู่นถูกกว่าประหยัดพื้นที่กระเป๋าตัวไหนถ้าอยากลองไซส์ลองสีก็เดินไปในช็อปก่อนแล้วค่อยสั่งเหมือนว่าช็อปนี้เป็นที่ทดลองใส่เฉยๆแล้วก็ไปสั่งออนไลน์เอานะครับ ฉลาดมากไม่เคยคิดมาก่อนเลยขอบคุณค่ะ พกไปตัวเดียวก่อนค่ะแล้วไปซื้อเอาที่นู่นเสื้อผ้าบ้านเราน่าจะเอาไม่อยู่เอามาตัวเดียวก่อนค่ะใส่ตอนลงเครื่องที่เหลือค่อยมาซื้อที่นี่แบบสวยๆเยอะราคาก็ไม่ต่างจากบ้านเราค่ะ เล่นมุกฝากไว้ที่บ้านแฟนกันตลอดเลยนะ เราซื้อของที่ Giordano ที่ไทยตอนไปเรียนนะคะตัวละ ห้าพัน เองคุ้มมากใส่ทั้งปีเลยไม่ว่าจะฤดูอะไรประเทศที่เราไปเรียนหน้าหนาวลบยี่สิบก็เอาอยู่เออใช่ถ้าซื้อที่ไทยก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะกันได้สักแค่ไหนเนาะแต่ดีเนาะฝากไว้ได้อะเพราะถ้ามันตัวใหญ่มากๆเนาะแบกไปก็เปลืองพื้นที่กระเป๋าอีก แต่มารอบนี้ตอนแรกจะอยู่แค่เดือนเดียววงเล็บขอวีมาสามเดือนแต่แฟนเปิดเทอมตอนแรกเลยไม่ค่อยอยากอยู่รบกวนเขาแต่ไปไปมาก็เรารู้เลยคนนี้อยู่ไปอยู่มาหกเดือนเลยเลยไม่ได้เอาเสื้อกันหนาวมาไปไปมาอยู่มาจะสามเดือนแล้วอยู่เลยหน้าร้อนไปแล้วมาตอนต้นหน้าร้อนไงอยู่เลยหน้าร้อนไปแล้วต้องซื้อใหม่ซื้อที่นี่ตัวละประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เองยี่ห้อมอนกิสวีเดนนะอ๋อแบรนด์แฟชั่นสวีเดนซื้อเอาถูกไว้ก่อนเพราะคิดว่ายังไงสวีเดนก็ไม่ได้หนาวขนาดนั้นสวีเดนเนี่ยนะไม่หนาว แนะนำไปซื้อที่นู่นของดีกว่ามากน้ำหนักเบากันหนาวเอาอยู่จริงๆบางทีมีเซลล์ลดราคาด้วยค่ะ ซื้อแล้วฝากไว้ที่บ้านแฟนนี่เงินแฟนด้วยปะ <laughs> แนะนำซื้อที่เอาท์เลทเลยค่ะมีหลายแบรนด์ให้เลือกมากราคาก็ไม่แพง อ๋อแต่สำคัญคือกันหนาวแล้วก็ต้องกันฝนด้วยนะครับเพราะว่าช่วงหนาวเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่หนาวไงบางทีมันก็มีฝนตกก็บ่อยอยู่นะทั้งหนาวทั้งฝนอะไรเงี้ยนะ อันนี้พิมพ์มาซะยาวเลยนะครับแต่ก็ยอมยอมรับว่ายังไม่ค่อย get เท่าไหร่นะแต่ว่าคนวงการเดียวกันคง get แล้วเนาะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าขา เราเสื้อผ้าธรรมดา M แต่กันหนาวใส่ L ที่ผ่านมามีโค้ทขนเป็ดออกแนวแฟชั่น street รอรถบัสขึ้นรถเดินในเมืองแป๊บๆไปซูเปอร์มาร์เก็ตสวยอุ่นเตะตาเล่นที่เสื้อและรองเท้าให้ match ถ้าไปเมืองใหญ่จิบกาแฟจะเป็นเสื้อผ้าวูลก็เป็นขนแต่ขนเป็ดนี่คือเป็นรู้คงรู้กันอยู่แล้วนะทรงยาวสะบัดพลิ้วกับบูทปลายแหลมอย่าเลือกปลายตันส้นทู่ เราจะกลายเป็นสตรีรถถังบึกบึนหรือลองแพดดิ้งแต่ระวังหกล้มเดินทั้งทีเสียงดังซวบซาบมีขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปขอแค่เก็บความอุ่นกันลมได้อ้อใช่เรื่องลมก็สำคัญถ้าเป็นวุ้นเป็นขนเฉยๆก็อาจจะมีปัญหาเรื่องลมอีก ชอบ fur ก็เล่น fur อีกนิดวงการเดียวกันคงรู้ใช่ไหม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็หวังว่าจะมีบทความที่แนวที่เป็นประโยชน์ในเรื่องอื่นๆนะอีกหลายๆเรื่องนะเพราะเราก็อยากจะรู้ซอกแซกนู่นนั่นนี่เหมือนกันแล้วก็เผื่อคนอื่นอยากจะรู้ด้วยนะครับครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ที่เป็นแฟนของชาวต่างประเทศนะไม่ได้จำกัดต้องเป็นฝรั่งนะแต่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม GoNoGuide แฟนฝรั่งก็เข้าที่ Facebook ของเราแล้วก็สมัครเข้ากลุ่มได้มีเจ้าที่เขาคัดเลือกกันสักนิดนึง <laughs> วันนี้มีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ